หลังจากเราได้นำเสนอเรื่องของกิจกรรมที่จะมีวันพรุ่งนี้ 12 สิงหาคม วันแม่แห่งชาติวันที่
ค่ะ
16 สิงหาคม ทุกคนก็ตั้งตารอตั้งใจที่จะไปร่วมกิจกรรมเช่นเดียวกันนะคะ ก็เลยพยายามที่จะรวบรวมบรรยากาศและก็ความคืบหน้าของแต่ละจังหวัดมาฝากกันกับกิจกรรม Bike for Mom คุณกรสุมานะคะ
ค่ะ
วันนี้พาไปดูที่จังหวัดน่านขึ้นเหนือกันก่อนเลยค่ะ ที่จังหวัดน่านมีการตั้งศูนย์ตรวจเช็คจักรยานให้กับประชาชนฟรีนะคะ เป็นการเตรียมความพร้อมให้กับพี่น้องประชาชนก่อนวันร่วมกิจกรรมปั่นเพื่อแม่ในวันที่ 16 สิงหาคมนี้ค่ะ จังหวัดน่านได้มีการตั้งศูนย์ตรวจเช็คจักรยาน เป็นการตรวจให้ฟรีเลยนะคะ อำนวยความสะดวกและให้คำแนะนำด้วย กับพี่น้องประชาชนให้ใช้จักรยานได้อย่างถูกต้องและถูกวิธี พร้อมทั้งคนทั้งรถค่ะ ที่จะเข้าร่วมการปั่นเพื่อแม่หรือว่า Bike for Mom อย่างปลอดภัย วันแรกเนี่ยมีคนเอารถจักรยานเนี่ยนะคะ เข้ามารับบริการนับพันคน ส่วนใหญ่จะเป็นการตรวจเช็คไม่ว่าจะเป็นยาง ระบบเบรก โซ่ กริ่งสัญญาณเตือนต่างๆนะคะ ซึ่งการบริการนี้จะมีไปจนถึงวันอาทิตย์ที่ 16 สิงหาคมนี้เลยค่ะ ตั้งแต่นี้เป็นต้นไปจนถึงวันปั่นจริงเลยนะคะ ในขณะที่จังหวัดนครศรีธรรมราชจากเหนือลงใต้ค่ะ เด็กๆ และก็เยาวชนรวมไปถึงผู้ปกครอง พร้อมใจกันซ้อมปั่นจักรยาน เตรียมความพร้อมของร่างกาย ก่อนที่จะถึงวันปั่นจริงนะคะ โดยรถจักรยานของเด็กและเยาวชนในแต่ละคัน จะประดับด้วยธงชาติ และธงตราสัญลักษณ์ค่ะ ทุกคนสวมเสื้อสีฟ้า Bike for Mom นะคะ ปั่นเพื่อแม่ ตลอดเส้นทางการปั่น นี่ 20 กิโลเมตรนะคะ วันซ้อม ได้รับกำลังใจจากชาวบ้านเป็นอย่างมากเลยค่ะ ในขบวนมีเด็กหญิงวลัยรัตน์บัวคง น้องมิ้น คุณกรสุมาน้องมิ้น 4 ขวบ 8 เดือน
ค่ะ
มาร่วมปั่นด้วยนะคะเด็กอนุบาลเองค่ะ
อา
เอารถจักรยานสีชมพู ติดธงชาติมาร่วมขบวนในการซ้อมวันนี้ด้วย วันจริงน้องก็น่าจะได้มาร่วมด้วยนะคะ
ค่ะ
ปิดท้ายที่พิจิตรค่ะ นายสุรชัยขันอาสาผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตร
นี่น้องมิ้น
น้องมิ้น 4 ขวบ
ปั่นซะเร็วเชียว
คล่องแคล่วมาก <laughs> ไปที่พิจิตรนะคะ ทางด้านของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรค่ะ นายสุรชัยขันอาสานำจักรยานคู่ใจของท่านออกมาซ้อมปั่น พร้อมกับประชาชนอีก 200 คนนะคะ ฟิตซ้อมร่างกายกันก่อน เพื่อที่จะปั่นพร้อมๆกันในวันที่ 16 นี้นะคะ รวมระยะทางไปกลับ เฉพาะแค่ซ้อมเนี่ย 30 กิโลเมตร โดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรยืนยันความพร้อมทั้งร่างกาย รวมไปถึงการจัดกิจกรรมนะคะ ในวันที่ 16 นี้ค่ะ
ก็ถือว่าถูกต้องนะคุณชัชดาพรที่หลายจังหวัดหลายท่านเนี่ยออกมาซ้อมกันก่อนนะคะเพราะว่ากว่าที่จะไป
ค่ะ ค่ะ
ปั่นในวันจริง 16 สิงหาคม
อืม
ระยะทางก็ไกลพอสมควร
ค่ะ ใช่
หลายจังหวัดเนี่ยก็ 20 กิโลเมตรขึ้นไปนะคะ อย่างกรุงเทพมหานคร
ค่ะ
43 กิโลเมตรเนี่ยนะคะเขาบอกว่าจะต้องซ้อมก่อนล่วงหน้าประมาณสัปดาห์หนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
ทุกวันนะคะ ถึงจะเข้าที่ทั้งรถทั้งคนด้วยนะคะส่วนในพื้นที่กรุงเทพมหานคร
อืม ค่ะ ค่ะ
ใครที่ปั่นไปในเส้นทาง ครบหรือไม่ครบก็ตาม ถ้าผ่านไปตรงมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
ค่ะ
รถจักรยานที่เหมือนรถจักรยานไปซื้อกับข้าว
อืมมีตะกร้าค่ะ
มีตะกร้าข้างหน้า จะได้รับแจกกล้าไม้จากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ด้วยนะคะ
อ๋อ ค่ะดีจังเลยค่ะ
น่ารักมากๆเลยนะคะ